วันนี้นะครับก็ลอง netav นะครับขับ 60 ตลอดทางเปิดไฟหรี่นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเปิดแอร์ตลอดทางแล้วนะครับใช้ไฟไป 12 กิโลวัตต์นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆเลยแต่ก็ขับ 60 นะครับความเร็วเฉลี่ยประมาณนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะแต่ว่าฝนตกๆก็คุ้มอยู่นะครับเพราะเปิดแอร์ตลอดทางด้วยนะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับผม ลองกันดูครับ นี่กำลังชาร์จเลยนะครับผม 99.9 นะเมื่อกี้ขึ้น 100 แอมป์เลขสวยเลย นี่ก็มาชาร์จแบบฝนตกๆดูนะครับ นี่รถไฟฟ้านะครับชาร์จฝนตกก็ชาร์จได้นะครับจำเป็นต้องชาร์จแหละ อยู่ที่เมืองระนองครับ โอ้ครับวันนี้ก็มาทดสอบการวิ่งแบบประหยัดอีก1วันนะครับ วันนี้ผมได้ลองวิ่งแบบประหยัดนะครับก็คือใช้ความเร็ว60โหมดยังเป็นโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็ Regen 1 Regen เนี้ยผมคิดว่าก็เลย เปลี่ยนใจเป็น Regen 1นะครับแต่ว่ามัน Cruise Control มันก็น่าจะไม่ค่อยมีผลเพราะว่ามันค่อนข้างดึงเยอะนะ มันจะดึงจึ๊กนึงแล้วก็แบบว่าปรับความเร็วทันทีนะครับแต่ส่วนอัตราความประหยัดเนี่ย มันอยู่ที่ 9.6 เลยนะครับซึ่งเอ้ยมันประหยัดขนาดนี้เลยเหรอนี่ผมก็วิ่งเกือบจะ50กิโลแล้วนะครับผมก็ ครึ่งระยะทางก็สามารถวัด ได้แล้วนะครับว่ามันจะประหยัดแค่ไหนโอ้ 9.6 อ่ะ ไม่คิดว่าจะประหยัดขนาดนี้นะครับช่วงที่วันที่ฝนตกนะครับก็ กินค่อนข้างกินไฟนะผมทำได้แค่60อ่ะเอ้ยทำได้แค่12กิโลวัตต์ฮาวนะครับ ซึ่ง มันแบบ น่าจะเป็นเพราะว่าผิวถนนมันมีน้ำนะครับ แล้วก็ มันน่าจะแบบกินพลังงานพอสมควรอ่ะ แต่พอแบบว่าวันนี้นะครับมันฝนมันแรงอ่ะ พอมันแบบก็ถนนมีเปียกบ้างนิดหน่อยแต่มันไม่มีฝนตกแรงนะครับก็ ประหยัดได้ขนาดนี้เลยอ่ะ ถือว่าได้เยอะเลยนะแต่ผมออกตัวค่อนข้างไวนะครับตอนที่ออกจากที่ทำงานเลยนะแล้วก็ขับยาวมาเนี่ยออกค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ยาวมาขับ Cruise Control ยาวๆนะครับวิ่งทางไกลเนี่ยใช้ Cruise Control เนี่ย ดีที่สุดเลย คือประหยัดถ้าจะขับประหยัดนะ Cruise Control นี่คือดีที่สุด ดีกว่าขับ e-pedal นะครับบางคนมองว่าขับ e-pedal ประหยัดแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับการปั่นไฟกลับมันไม่ได้ปั่นกลับได้เยอะนะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจเป็นใช้ Regen 1 แทนนะครับ คิดว่า Regen 1 มันก็น่าจะประหยัดนี่ดูดิทำความเร็วเพิ่มแล้วนะครับตอนนี้ อัตราความประหยัดก็ยังประหยัดอยู่นะครับโอ้โหลงด้วย 95 แล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะขับให้ได้ค่า10กิโลพอดีนะครับผมก็ นั่นแหละ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ถึงที่หมายแล้วก็วิ่งไป 52 กิโล ใช้แบตเตอรี่ไปประมาณ 12% 12% นะครับ แต่ว่าอย่าดูที่เลขแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมให้ เรามาดูที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ หลายๆคนก็จะดูที่เปอร์เซ็นต์แบตนะครับ จริงๆมันไม่แม่นยำอะเปอร์เซ็นต์แบตมันจะอยู่ที่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่ด้วยนะครับ ดูตรงนี้เลยดีกว่า average นะครับ 9.6 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลนะครับ โอ้โห น้อยมากอะผมไม่เคยทำได้ต่ำขนาดนี้ครับ วันนี้ก็ลองแล้วนะครับผม